สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้ผมEriJungMusicAnimeนะฮะก็ ตามสัญญานะ มาลุยกับ part ที่2กันเลยดีกว่านะฮะกับ UnCraftWorld นั่นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน part 2เลยเนาะนะ เดี๋ยว part 2นี้ผมรับรองว่าแจ่มกว่าเดิมนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลย ตืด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 ข้ามาแล้วเพื่อที่จะมาหาสาวๆ ข้าเลยต้องบุกป่าฝ่าน้ำ โอ้ยไป ทางไหนวะ ไปก่อนมัวไปก่อน checkpoint ตืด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 โอ้เพลงรู้สึกว่าเพลงมัน ฟังหนุกหนุกสบายดีนะ ด่านนี้คือผม เมื่อกี้ผมก็ได้ลองเล่น spoil ให้ตัวเองมาเรียบร้อยแล้วเฮีย โอ้ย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  เดี๋ยวเห็นอะไรแบบ ง้อ น่าจะแจ่มนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้เราต้อง โอ้ยตายหายเอ้ยเดี๋ยว หาเอ้ยตก ไม่ถึง ยอมลงแล้วเอา ปั๊บปั๊บ ตืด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 ไปดีกว่านะฮะ เราต้องรีบไปปลดสาวๆกันเลยเอ้ย ไม่มีคำว่าง่ายสำหรับ UnCraftWorld ได้เงินทีนี้จะกลับนี่ก็ลำบากชิบหายอีกแล้ว เอ้ยรอดละ เย้ โอ้โหอะไรนั่นน่ะ ถึงผม spoil ด่านแต่ไม่ใช่ว่า spoil รูปภาพนี่ รูปภาพมันมีใหม่ด้วยนะฮะ ผมก็เลยไม่รู้ว่ามัน รูปนี้มันจะเป็นยังไงนะ
ใจเย็นดิพี่
ตืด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 ไม่มีของซ่อน ไอ้ว้าว โอ้ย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 ดิวโด เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิง <gasps> มาดิเฮ้ย เอา กูไปอย่างนี้ก็ได้ สบายแล้วกู กล่อง เอ้ยเจ้เอ้ยนี่ได้ไปลุยต่อ สาวๆ โอ้ยเหี้ย เอาเหี้ยกูจะดูฉากหลัง ผมไม่ใช่แบทแมน ตัวดำๆอย่างงี้ผมชอบนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาเอ้ยใจร้อนไม่หน่อย เอ้ย ต้นกำเนิดเกมหัวร้อนแห่งชาติ ผมยกให้UnCraftWorld หัวร้อนจริงเกมนี้ เอ้ย สวัสดี ต้องดูดีๆนะฮะว่าจรวดมัน ไปทางไหน โอ้เย่ ไอ้สตัน เดี๋ยว เอลิอุมิ โอ้ย สตันเลยกู เดี๋ยวเราไปรับชมต่อไปเลยนะฮะ มาแล้วจ้าสาวๆพี่มาหาแล้วนะจ๊ะ checkpoint ไม่เห็นว่ะ มันรูปอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยผิวก่อนผิวผิวผิวแน่แน่เซียนเซียนเดี๋ยว ดูต้องดูดีๆไว้มีเหรียญซ่อนไหม เงินอยากได้เงิน เอ้ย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  โอ้ย นี่รอละ วู้ ดูก่อนสำรวจทางก่อนกูไม่รู้ ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว ไม่มีอ่ะ ไม่มีไม่มี เฮีย โอ้ย โอ้ย กลัวละ ดิวโด มาดิเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เห็นหน้าเว้ย นี่ได้เงินละ <gasps> มา นี่เราต้องหลอกล่อจรวดก่อนนะ checkpoint เอ้ยเดี๋ยวหน้าคุ้นๆเว้ย เหมือนนิโกะ เดี๋ยวกันนะไปก่อน ลุย เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าผมยังจะไม่ อธิบายรูป เดี๋ยว ไอ้คู่นี้อีกแล้วเหรอ คู่นี้มาอีกแล้ว โอ้โห นิโกะโนซามิ The Big Tower <laughs> fucking very big ของเขาใหญ่จริง อันนี้ไม่ติงนัง <laughs> ค่ะเอ้ย เดี๋ยวกล่องมาถึงก็ อยู่บนนี้ไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ มัน ขึ้น เดี๋ยว มันมีประตูตรงนี้ เดี๋ยวขอมาดูตรงนี้ มาให้ขึ้นตรงนี้เปล่าวะ ฮะ โอ้ย ไม่ได้อะ ไม่ได้วะ หรือว่า มันน่าจะให้มาทางนี้แหละ ปกติแล้วจะ เอ้ย ไอ้เหี้ย เอ้ย ไกลซะด้วย เอางี้ดีกว่า ล็อกล่อ ล็อกล่อ มาดิ เอา มาแล้ว มาแล้ว ไม่ได้ เราต้องหนีให้เร็ว ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้ปรับกับสาวๆ ไอ้เหี้ย มาเป็นดงเลย เออ เย่ ไปละ ไปละ กูไม่อยู่ละ เดี๋ยว สรุปมันให้ไปทางไหน อ๋อ เก็ต แม่ กูตายไม่ได้อะ ตายแล้วให้ขึ้นไปข้างบนอะ ไม่เป็นไร ความพิวยังอยู่กับเรานะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้มันไอ้ กล่องอันนั้นนี่หว่า ที่ผ่านแล้วมันจะ ทะลวงมา นั่นไง นั่นไง ทำอะไรกูไม่ได้แล้วเฮ้ย นี่อ่ะ เอ้ย ทำอะไรกูไม่ได้แล้วเว้ย โว้ว เฮ้ยเดี๋ยว เห็นแล้ว เห็นแวบๆ ต้นขา เอ้ย ต้นขาอยู่ข้างล่าง เอ้า อยู่ตรงนี้ไม่ตายเหรอ แต่ข้างล่างนี่ตายแน่นอน ไม่เอาดีกว่า กูจะวิเคราะห์ภาพซะหน่อย อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว เอ้ย เห็นดำๆข้างล่างไหมฮะ ปกปก พระเจ้า เดี๋ยวต้องรีบนี่ ใช่ไหม โอ้เย่ มาแล้ว ความจริงของเราก็จะปรากฏ เดี๋ยว ทำไมมันต้องมีจรวดอยู่ตรงนี้ด้วยอะ ฮะ อ๋อหรือว่านี่เป็นทางผ่านจริงๆของมัน อ๋อช่างมัน ผ่านก็ผ่าน เห็นรูปข้างหลังมันล่อหน้าล่อหน้าล่อตา ล่อใจเหลือเกิน กูต้องรีบไปละ เดี๋ยวสมาธิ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  โว้เย่ โอ้ กูว่าละ นี่มันโอมิ จิมาคาเซดีกว่า พิตตี้เจแปน โอ้โห นะฮะ เอาเป็น <laughs> โอ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพอขอ จบ part ไปเพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะ โอ้ยรู้สึกว่าหัวร้อนนะเพราะว่า ผมก็ได้ test หลายๆอย่างมาเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่า ด่านมันยากเหี้ยๆนะ ไม่เหมือนตอนแรกๆเว้ยตอนแรกๆนี่รู้สึกว่าจะง่ายๆหลังๆมาโคตรยากอ่ะเดี๋ยว part 3ผมเอามาให้ดูกันแล้วกันนะฮะด่านยากๆรับรองว่าท่านจะ หัวร้อนตามๆกันแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า โอเคฮะ ก่อนจากกัน เคยเตรียมหัวใจมาก่อนถุยไม่ใช่นะ ไหนๆก็จะจากกันละแถมให้อีกหนึ่งคลิปนะฮะ ซื้อเอาด่านปลดล็อกเลยเสียเงินซื้อนะฮะเดี๋ยวเราไป ลุยพร้อมๆกันเลย ตืดตืดตืด โอ้โห แข่งความเร็วอีกแล้วเหรอ โอ้เอาได้เฉยแค่นี้ จริงดิ เออดีนะ ไป โอ้โห อุ้ยฮารุ ชิบหาย อุ้ยฮารุกูไปแล้ว โอเคงั้นผม <laughs> ขอลาไปแล้วนะจ๊ะ